หนาไง
เหมือนกันครับผมก็มีผู้หญิงมากวนใจ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยใครวะ
มันชอบบอกว่าผมไปเป็นผัวมัน
จริงอ่ะ
ใครวะ
นางลิเกครับมันหาว่าผมไปเป็นพ่อของเด็กในท้องมัน
เอาแล้วมึงทำไหมล่ะ
ผมไม่ได้ทำทำที่ไหนแล้วเออ
ไม่ทำทำไมเขาลือ
อย่างว่า หน้าต่างมีหูประตูมีปาก มันอาจจะพูดเล็ดลอดมาได้
ผมก็มีคนแอบชอบเหมือนกัน
ชอบใครอะ
มีแอบชอบผมเนี่ย
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
จริงเหรอ
ไม่รู้เขาแอบอยู่ตรงไหนไม่รู้ ในคลองซะมั้ง
คนหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้หากูว่าลงฉากนี้เลยถ้าคนเยอะวะ เยอะ แม่งเมื่อคืนกรุงเทพได้ไม่ถึงพันเลยกู
ไม่ใช่เล่นลิเกต้องหาว่าช็อตไม่ให้อยู่ดีจะเดินลงไปบ้าเปล่า
มันเดินลงไปเลยมันน่าเกลียด
มันน่าเกลียด
เอาแต่
มันต้องมีวิธีการลงที่แนบเนียน
เออ
อ๋อมันต้องมีวิธีลง
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ใช่
แล้วไว้ฉากไหนเดี๋ยวเขาไปคิดกันก่อนว่าจะลงยังไง
เออ โอเคใครนะครับที่เป็นคนกวนใจ
ก็น้อยหนาไงที่คอยมาหาทุกวัน
เป็นเวลาเดียวกับที่น้อยนา
คุณอำนาจ
มาหาคุณอำนาจครับ
มึงหลบทำไม
ไปสิมึงจะไปไหนแล้วมานี่
ถอยไปชาติกบ
โอ้ยอีสันขวัญเลย แม่งตบไม่เลี้ยงเลยเนาะ
มึงหลบทำไมฮะ
ทำทำตามอึ่งอ่างเราด้วย
แหม ใครช่างเอามึงสองคนมาออกคู่กับไอ้นี่เด้อไม่ลุมกูตายเลยเหรอ
เห็นนี่นี่กูอยากร้องเพลง
เพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะเจ้าฮู้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะเจ้าฮู้ต้มอึ่ง
ตบอึงแม่มึงเหรอ
อึ่งไม่ไกล
อีสารเลวไอชาติกบ
มีแต่ขี่
มึงเงินสกปรก เป็นโจ๊กสกุลอย่างเขามั่งคุณเติ้ลเนี่ย
ใคร
นี่
คุณเติ้ล
มึงว่าใครสกปรก
มึงไอ้สกปรกไอ้ชาติกบ
เอ้าอีสันขวัญ
อ้าว
นี่กูแต่งหน้าเข้มขนาดนี้มึงดูมันแต่งใช่ไหม
ลิเกภาคกลางเขาแต่งอ่อนๆอย่างนั้น
ใช่หาไปกันแล้วไปกับฝนหมดแล้ว
แม่งแต่งอย่างกระเดนเซอร์อิเล็กโทนอย่างนี้
ใครวะ
มึงอะ
เออเหรอ
อย่ามาว่าพ่อยี่หวานะ
แล้วทำไมเราแต่งหน้าต้องเอาสีทาแก้มไปทาตาด้วยเนี่ย
อะไรอ่ะถูกใจตรงอีสันขวานเหรอ
ร้องให้ฟังใหม่ไอ้เมื่อกี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆไอ้จะพูด
ชอบชอบ
ชอบแนทชอบ
ชอบอะไรแบบนี้ ชอบอะไรแบบนี้
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้
มีแต่ดีๆทั้งนั้น
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะเจ้าฮู้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะเจ้าฮู้ ต้มเอิง
เอางี้เอางี้นี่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 คือ นี่นี่
มึงโป๊กันเองเหรอ
นี่อ่ะอันนี้ไปด้วย
โอเค สาธุใครเอาคืนขอให้แม่มตาย
เอาไปให้จริงๆให้จริงๆแล้วก็สัญญานะ
จริงอ่ะ เออเออ
เพลงห่านี่อย่าร้องให้กูได้ยิน
เขาจ้างให้ร้อง
กูจ้างให้เลิกร้อง
นี่วงลาดสีมาแบนใช่ไหม
คุณอำนาจ
โอ้โหไม่ต้องตะโกนก็ได้
คุณอำนาจค่ะ
มาหาข้าทุกวันเนี่ยมีสิ่งใดหรือเปล่า
โอ้ยในหนาไม่อ้อมค้อมแล้วนะคะในหนานะคุณอยากได้คุณเป็นผัวนะคะ
น้อยหน่า เจ้ากลับไปเถอะ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เอาตกใจไง
อืม
กลับไปเถิดข้ารักเจ้าไม่ได้
แต่ฉันรักคุณ
แน่ใจเหรอ
ใช่สิ
แต่เจ้าท้องไก่เติ้ลนะ
กูไม่ได้ถาม
ไอ้เติ้ล กูไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาของมึงคืนไป
เพราะอะไรอ่ะ
มึงคงต้องใช้อีกหลายสตางค์เชียว
ของมึงไม่ชอบ
กูเออกูก็ต้องสร้างบ้านกูกูก็ต้องดูแลแม่กูไง
ใช่เพราะลูกจะคลอดแล้ว
เออ
เออ
ซีรีเล็กนะซีรีเล็ก
ไอ้เวลูกมึงยังไม่คลอดเลยกินซีรีแลกแล้ว
คืออะไรวะทีแรก
อะไรอ่ะ
อะไร
อยากให้เด็กมันโตไว้
เอาตะกบมีลูกก็เหรอ
อะไรนะครับ
รู้ได้ไงทีแรกรู้ได้ไง
เออ
ฮะ
รู้ได้ไง
มีแล้ว
มีแล้ว
อืม
มีลูก
มีลูกนี่แหละ
เหรอ
เออมีมีอยู่สามคน
เป็นไง เป็นไงบ้าง
ผมกับเมียเนี่ยอยู่กันหลายปีไม่เคยเลิกกันเลยนะ
เออ เออ
อีกคนโตเนี่ยของผม
อืม
อีกคนกลางเนี่ยลูกติดเมีย
อ้าว
แต่ผมกับเมียไม่เคยเลิกกันนะอยู่กันมาหลายปี
คนโตนี่ของใครนะ
คนโตเนี่ยของกู
ลูกแท้ๆเลย
เออ
แล้วไอ้คนกลางอะ
ลูกติดเมีย
เออ
แล้วคนเล็กอ่ะ
ของกู
เฮ้ย
แต่ไม่เคยเลิกกัน
ไม่เคยรักกันดี
แต่
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ยังคบกันอยู่ไหม
ถือว่า
คบอยู่
แต่แต่แต่ว่าจริงๆถือถือถือว่างั้นแหละลูก
นี่แต่ไอ้คนกลางนี่ออกมาแปลก
เป็นไง แปลกไง
แม่งควงกระบองยามออกไปเลย
ชอบมาสิ ชอบมาสิ
คุณอำนาจ
เจ้ากลับไปเถิด
รักฉันเถอะ
ข้าไม่รัก
เช
เฮ้ยเป็นไร
คุณชอบไหมครับในคำพูดอ่ะ
กลับไปข้าไม่ได้ชอบ
อ่ะชอบหญิงตรงไหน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 ลองไว้ใจบอกหน่อยเถิดนะเอ้าเช
หยุดนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อหยอกลูกหน่อย
มันเล่นเป็นมุก
เอ้า เด็กมันก็อยากเห็นหน้าพ่อ
กูก็อยากเห็นหน้าพ่อ
ทำไม
พ่อมึงอะ
เอามาสิ
ฮะไม่เป็นไร
เช
มันเป็นมุกก็เล่นไปสิ
ไม่เป็นไรพี่
เล่นตามเรื่อง
พี่ชอบโตโยต้ามากกว่า
ทำไม
เทปไม่ถนัด
มาเนี่ย
เอาอะไร
คุยกับลูกมึงเนี่ย มึงมาโตโยต้าอะไรกับกูฮะ
โธ่ พี่ไอ้ตลกเซลขายรถ
เอาไง
ไอ้ตลกโชว์รูม
เอา
อะไรโตโยต้าเชฟ
อ๋อมันเล่นกูว่าโตโยต้ามันยังไงวะ
ยี่ห้อรถไง
เออ
มันงงไง
เชฟโรเลต
เออ
มันงงไงมันงงไงมัน
แม่งเล่นมุกเชฟกับกู
มันไม่ใช่ไอ เอาไปก่อน
นี่
เอ้า คุยกับยี่หวาหน่อย คุยกับยี่หวาหน่อย
โตมาจำหน้าพ่อให้ได้นะลูก